สวัสดีค่ะทุกคนคะกลับมาพบกับ Kasira Farm เช่นเคย วันนี้ดิมจะพาทุกคนไปดูหน้าเบดดิ้งของมูลไส้เดือนที่ดิมเลี้ยงที่พื้นเราก็ไม่ได้รดน้ำมาแล้ว 2 วัน แต่ที่นี่คือฝนตกทุกวันเลย หลายคนถามว่าความถี่ในการรดน้ำของดิมมากน้อยแค่ไหน ดิมจะพาทุกคนไปดูว่ามันขึ้นอยู่กับหน้าเบดดิ้งของเรา ซึ่งของดิมอะอย่างที่บอกว่า ไม่ใช่ว่าเป็นมูลไส้เดือนทั้งหมดแล้วนะ ยังเป็นมูลวัวอยู่ แต่ดิมอะมันยังชื้นมากเลย ดิมก็เลยเว้นน้ำไป 2 วัน แต่ 2 วันนี้ไม่ได้ทำให้มันแห้งเลยทุกคนไปดูกันค่ะ อันนี้เป็นอุณหภูมิวันนี้แล้วก็ความชื้นในวันนี้ค่ะ 66% 31.2 องศาเซลเซียส วันนี้ไม่ถือว่าร้อนมากค่ะ แต่ว่าฝนกำลังมาอีกละ อากาศข้างนอกแบบอึมครึมค่ะทุกคนต้องเปิดไฟในโรงไส้เดือน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่ อย่างตัวอย่างเช่นนะคะ กองนี้นะคะดิมจะให้ดู เนี่ยเห็นไหมมันเปียกมากเลยทุกคน อันนี้คือดิมเว้นน้ำเมื่อวานดิมก็ไม่ได้รดนะคะ แต่ยังแบบว่ายังชื้นแบบเปียกมากเลย อากาศที่ฟาร์มดิมค่อนข้างชื้น แล้วก็ไม่ค่อยมีลมค่ะ นี่ ตรงนี้ก็ยังเปียก เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือดิมก็ไม่ได้รดน้ำละ เว้นแต่ว่ามันแห้ง แห้งแบบ เป็นขี้วัวก้อน แบบนี้ อันนี้ยังถือว่าพอเราบีบแล้วยังมีน้ำอยู่ข้างในแบบนี้ใช่ไหมคะ ดิมก็ไม่รดน้ำละ แต่ถ้าเราบีบแล้วมันไม่มีน้ำอยู่ข้างใน อันนั้นนะควรจะรดน้ำหรือว่ามีน้ำอยู่ในปริมาณที่น้อยนั่นคือไส้เดือนก็จะกินไม่ได้แล้วค่ะทุกคน เราก็ต้องรดน้ำนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันยังชื้นแบบนี้อยู่อ่ะ ดิมก็ไม่รดน้ำแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเรารดน้ำไปอีกอ่ะ มันจะทำให้เบดดิ้งข้างล่างอ่ะมันแฉะมากๆ แล้วก็ไส้เดือนไม่ค่อยกินอาหาร แอบดูกันแอบดูแอบดู นี่ ขนาดตรงนี้แบบว่าบางๆนะ แต่ยังเปียกอยู่เลยอะไส้เดือนอยู่แต่แบบไม่ค่อยกิน เขาชอบอากาศชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะคะ แล้วมาดูตรงนี้ อันนี้ก็คือเราจะดูนะคะว่าไส้เดือนกินไปถึงขนาดไหนแล้ว อันนี้ก็เกือบถึงด้านล่างแล้วค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเป็นมูลไส้เดือนลงมาถึงด้านล่างดิก็จะตลบแล้วก็รอแห้งแล้วก็เก็บเลยค่ะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าก็ยังชื้นๆอยู่นะคะ ไม่ถือว่าแห้งซะทีเดียว นี่ อันนี้เราก็จะเลี้ยงไปก่อน ยังไม่เก็บยังเก็บไม่ได้ค่ะ แบบนี้ บางที่ถ้าเกิดว่าจะให้ไส้เดือนกินเร็วขึ้นอาจจะตลบแต่ของดิมจะตลบจากข้างล่างขึ้นข้างบนอ่ะคือพลิกอะให้เขากินให้ทั่วอีกทีนึง ก็คือให้มันชื้นน้อยกว่านี้ก่อนแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพลิกอะเราต้องรดน้ำเพิ่ม แต่ถ้าเป็นแบบนี้กรณีแบบนี้เราจะรดน้ำไม่ได้ เพราะถ้าเรารดน้ำไปอะมันจะทำให้ไส้เดือนกินช้าด้วยสภาพอากาศที่นี่นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Decisions as I go to anywhere.